รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ตัวนี้พกพาได้นะครับ พกพาไปทุ่งไปนาได้สบายนะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่านได้นะถ่านสีก้อนใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ สายไฟเส้นนี้เลยนะฮะ สินค้าพร้อมใช้งานเลย ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้งานได้เลยนะฮะ ใช้ถ่านได้นะฮะ ถ่านสีก้อนนะครับ เป็นถ่านเบอร์ C นะฮะ ถ่านเบอร์ C อันนี้ผมทดสอบให้แล้ว ใช้ถ่านสีก้อนใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้วิทยุเทปปกติทุกอย่างเลยนะครับ ล้างถ่านสะอาดนะใช้ถ่านได้พกพาไปไหนก็ได้นะสะดวกเลยนะครับ ทดสอบระบบวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SOUNDLOOK นะฮะ SAD 1700 นะฮะโมเดลนะครับหูฟังเสียบออกปกติทุกอย่างนะตัวนี้เสียงดีตัวเล็กแต่เสียงดี วิทยุฟังได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
ครับขยะเปียกขยะ
นะฮะเลื่อนมาทางนี้เป็นเทปนะ ฝั่งขวาเป็นวิทยุนะครับ
ถังนะครับดีกับทั้งไปได้ถึง 200โล
ได้ทุกคลื่นบ้านเรานะสถานี
ส่งด่วนส่งดึกส่งข้ามแดนมีอะไร
ไฟติดปกตินะ
ฝากส่งกับมือโปรฝากไปรษณีย์ไทย
เดี๋ยวทดสอบอัดนะจะอัดจากวิทยุลงเทปนะฮะกด record ได้เลยนะครับ
Met Brightside.
เครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปได้ปกตินะเทปก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกติทุกอย่างนะครับสายพานใหม่นะครับ
เปิดรับสิ่งต่างๆ อย่างเข้าใจในทุกเช้ากับดีเจปูเป้ คุณเกดคุณหนูดี คุณแพท ทนายโจ อัครพลเถื่อนพึ่ง และหมอโอ๊คดรซิกแพคทุกวันจันทร์ถึงศุกร์6โมงถึง
ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ อันนี้เสียงที่อัดจากวิทยุนะฮะ
ปรับ mindset เปลี่ยนมุมมอง เปิดรับสิ่งต่างๆ
ม้วนที่เป็นม้วนที่อัดทับนะไม่ใช่ม้วนเปล่าเสียงก็จะไม่ออกไม่ค่อย
อย่างเข้าใจในทุกเช้ากับดีเจปูเป้คุณเกดคุณดีคุณแพท
ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ
ทนายโจ อัครพลเถื่อนพึ่ง และหมอโอ๊คดรซิกแพคทุกวันจันทร์ถึง
การเป็น
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆครับตัวนี้เสียงดีฮะว่าลำโพงใหญ่นะฮะ ขอหน้าขอหลังปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นเพลงบรรเลง ฟังม้วนที่มี เสียงร้องนะฮะ โอเคนะฮะขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ